สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะฮะอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งคือต้องก้องเกริ่นนิดหนึ่งนะครับว่าพอดีผมเห็นรถเพิ่งเข้ามา ปกติผมจะรีวิวอยู่ด้านหน้านะครับจะนำเสนออยู่ที่ด้านด้านหน้าโชว์รูมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตมาดู มาด้านหลังนะครับมาเพื่อนำเสนอรถที่เพิ่งเข้าใหม่วันนี้เลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยล้างเก็บงานยางรอเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่สี่เส้นด้วยนะครับ เห็นด้านหลังของผมไหมครับนี่ครับ เจ้าสุดหล่อของผมวันนี้นะครับผมที่จะรีวิววันนี้ก็คือสุดยอดรถนะครับ เอส ยู วี ที่หลายๆคนก็คงจะอยากครอบครองนะครับเพราะด้วยความที่ด้วยเทคโนโลยีด้วยหน้าตาด้วยรูปลักษณ์ของเขาเองนะครับด้วยความเป็น Ford กระบะอเมริกันแล้วก็นะครับอย่างฉายาที่บอกว่าเป็น EVEREST นี่รถกระบะแห่ง แห่งขุนเขานะ <laughs> เรียกได้ว่า เรื่องของการออกแบบหน้าตาหรือว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆเองนะครับก็ให้มาครบเลยทีเดียวแต่บอกก่อนคันนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นก็คือตัวเทรนนะครับก็คือเป็นตัว ตัวตัวตัวเขาเรียกว่าเป็นจริงๆกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมธรรมดาเอาตัวธรรมดาดีกว่าแต่นะครับแต่ต้องบอกแต่คันนี้เจ้าของเดิมไปตกแต่งมาใหม่นะครับไปตกแต่งเพิ่มเติมมาซึ่งนะครับผมมองว่าขาวสลับดำขาวตัดดำอย่างเงี้ยนะครับดูสปอร์ตและดูหล่อมากๆนะครับคันนี้นะครับตกแต่งอะไรไปบ้างนะฮะนี่เรื่องของหน้าตาก็คงอย่างที่เห็นครับเรื่องไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าครอบไฟหน้านะครับผมด้านล่างนะครับผมตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าเขาทำสีใหม่หรือว่าเดิมๆจะเป็นสีนี้อยู่แล้วนะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะสีนี้แหละนะครับแต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนมาใหม่นะครับกระจังหน้าก็จะดูหล่อขึ้นแล้วนะครับแล้วแม็กนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นตัวของไทเทเนียมนะฮะลายนี้เป็นลายไทเทเนียมนะแต่ตัวนี้เป็นตัวเทนฉะนั้นแล้วแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลรถได้ดีมากๆนะครับผมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆหลายบาทแล้วกันเอามีต่ำๆมีแสนน่ะ <laughs> คันนี้นะครับเพราะยางก็ใหม่นะครับแม็กชุดนี้ก็ไม่ใช่ก็ชุดจากศูนย์นะฮะเป็นชุดแท้เลยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับแรปหลังคาด้านบนนะครับ ขาวสลับดำนะครับเป็นเหมือนค่ายอื่น <laughs> ที่ดูหล่อเลยทีเดียวนะครับโดย ชิ้นงานเขาทำละเอียดนะผมมองดูว่าคือชิ้นงานที่ทำเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะก็คือ ดูชิดแล้วก็ดูไม่มีเขาเรียกว่าการเข้างานเข้ามุมของเขานะครับละเอียดมากคันนี้สวยมากนะฮะผมมองว่า เนี่ย ตกแต่งแค่นี้พอไม่ต้องทำเยอะนะแล้วก็ยังมีครอบไฟท้ายนะครับครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตัวนี้ มีสีเทาตัดนะครับนี่มีความด้วยความที่มีสีเทา เมทัลลิกตัวนี้ตัดกับขาวดำมันเลยดูแบบมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะฮะนี่หล่อเลยนะครับด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของรถ หลักล้านอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับตัวเทนรถใหม่เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับล้านสามแล้วกันนะครับ ตกแต่งไปเพิ่มเติมเนี่ยผมว่าก็ไม่ต่ำกว่าเกือบแสนแล้วกัน <laughs> ตีไว้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ภายในก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างเลขไมล์อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นนะคันนี้นะนะครับรอเลยทีเดียวตกแต่งประมาณนี้เอาไปขับยางรอนะครับยางใหม่ด้วยนะฮะโอเคไปดูภายในกันดีกว่านะครับเรื่องของหน้าตาก็ไม่พูดเยอะเพราะว่าตัวนี้เออลืมบอกไปตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะฮะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซีซีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแรงม้าจะเยอะมากนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแล้วยังไม่พอมากับชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์ ซี วี ที อ่าเกียร์เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะครับเกียร์ สิบ speed ตัวนี้ไปอยู่ใน เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ในมัดแตงนะตัวนี้ <laughs> งั้นเอามาใส่ใน Ford ก็ปรับจูนนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคครับขับดีมากนะครับช่วงเกียร์ ชิดขึ้นนะครับโอเคนะนะพาไปดูในเรื่องของภายในกันหน่อยนะครับอ่าอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัวตัวเทนนะครับฉะนั้นแล้วนะครับอุปกรณ์ต่างๆ อย่าง พวกคลิปเลนอะไรอย่างนี้ก็ตัดออกไป แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งาน เพราะว่าอุปกรณ์พื้นฐานของทาง ตัวท็อปเนี่ยเขาให้มาเยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น multifunction พวงมาลัยควบคุม รับสายวางสาย วี ควบคุมเสถียรภาพรถอะไรพวกนี้มีหมดนะครับผม ดี สี่ นะครับ แอร์ดิจิตอลเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่า ใช้ได้นะใช้ได้นะครับ เพราะว่าหน้าตาของจอเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยนะเป็น push start เหมือนกันนะ อ่า นี่นะครับ อ่านะครับ หน้าจอก็จะวืบวืบอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมฮะโอ้ผมชอบการออกแบบของเขานะครับคอนโซลก็จะวางจัดวางตำแหน่งดูหล่อบึกบึน ตามสไตล์ของ Ford จริงๆนะครับ คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะคันนี้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับหกกิโลเมตรนะครับไม่ เจ็ดหมื่น นะครับผมก็เรียกได้ว่า อ่าครบเลยนะครับ เรื่องของอุปกรณ์การใช้งานต่างๆ เพียงพอนะต่อการใช้งานกุญแจสวยด้วยนะ ตัวใหม่ตัว Minor Change นี่สวยนะ อ่ากดเปิดฝาท้ายให้กดสองครั้งนี่มีสัญลักษณ์บอกด้วยนะครับก็มีคำว่า Ford อ่ารอรอนะโอเคนะครับเรื่องหัวเกียร์ก็อ่าผมชอบอย่างหนึ่งนะเกียร์ไม่รู้อาจบางคนนะครับผมไปอ่านในคอมเมนต์เจอเขาก็ไม่ค่อยชอบ แต่ผมมองว่ามันก็โอเคนะ คือต้องดูฝั่งนี้ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็นไอเนี่ย นะฮะ ขออนุญาตเพราะว่าตัวบวกลบมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ นะครับต้องบอกว่าเป็นตัว ปรับเปลี่ยนเกียร์เป็นคล้ายๆ paddle shift นะครับปรับเปลี่ยนเกียร์เป็น manual แบบบวกลบได้นะครับ ซึ่งอยู่บนหัวเกียร์โดยปกติถ้าค่ายอื่นนะครับ อาจจะมาอยู่ตรงคันเกียร์ปรับโยกอะไรเงี้ยเหมือนของบางค่ายแล้วก็มี paddle shift ตรงนี้นะครับ แต่สำหรับ FORD EVEREST นะครับให้บวกลบมาตรงนี้เลยนะครับเกียร์อัตโนมัติสิบ speed เรียกได้ว่า ใช้งานง่ายนะครับมันอยู่ นิ้วเดียวครับสัมผัสนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับไม่หมื่นเจ็ดอ่าเจ็ดหมื่นกิโลนะครับมีพรมให้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นแบบปรับธรรมดาอยู่นะครับ แต่ Ford ก็ไม่ลืมที่จะให้ความปลอดภัยในเรื่องของแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยมา คันนี้น่าจะได้มากี่ใบละเดี๋ยวนะผมนับก่อนนะหนึ่ง สองคู่หน้าสามหัวเข่าสี่ด้านข้างห้าม่านหก เจ็ด เจ็ดใบประมาณนี้นะครับด้านหลังมีอีกไหม ไม่แน่ใจแต่ประมาณที่นับได้ตอนนี้มีเจ็ดใบ <laughs> เรียกได้ว่าในห้องโดยสารนี่ความปลอดภัยเยอะมากนะครับ Ford ให้มาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะสมัยที่เป็นเฟียต้าอะไรก็แล้วแต่ ให้แอร์แบ็กให้ถุงลมมาครบเลยทีเดียว เอ บี เอส ด้วยนะครับ นะฮะนะครับโอเคเรื่องของสภาพภายในก็เรียกได้ว่า ไม่แพ้ รุ่นท็อปๆเลยของบางค่ายนะเพราะว่าอุปกรณ์ให้มาครบมากเลยนะครับดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่อง นี่นะชึบนะฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องเลยนะครับ นะฮะ โอ้ใครที่หาอยู่นะ เดี๋ยวผมบอกราคาเลยนะครับเพราะว่าหลายคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมต้องไม่บอกราคาช่วงท้ายๆด้วยบางทีลืมดู <laughs> คันนี้นะครับผมเปิดตัวที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นล้านสามนะครับล้านสามนับง่ายๆตัวกลมนะครับวันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้นะครับ อ่า Ford Everest ตัวนี้แต่งเรียบร้อยนะครับรอเลยทีเดียวนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไปประมาณ สามแสนหกหมื่น นะครับลบตัวกลมประมาณ สามแสน กว่าบาท เอาง่ายๆว่ารถปี สองพันสิบเก้า นะ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยถือว่าหล่อมากเลยทีเดียวนะครับนี่ Ford ก็ไม่ลืมที่จะให้โช้คมาให้นะครับจริงๆก็ ควรจะมีในทุกๆรุ่นนะที่เป็นรถสูงผมว่า เพราะด้วยไซส์หรือว่า ใช้คนไทยนะฮะมันก็จะมินินิดนึงตัวนี้มันก็จะสูงไปแต่ Ford ให้มานะครับครบเลยนะครับนี่มาอยู่บล็อกเครื่องยนต์ของทาง Ford Everest ตัวใหม่นะครับที่เป็นเครื่องยนต์นะครับอย่างที่บอก สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบเดียวตัวนี้นะครับถ้าเป็น bi-turbo มันจะไปอยู่ที่ตัวท็อปแล้วก็ไปอยู่ใน Raptor ด้วยนะครับตัวนั้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสาม ร้อย สองร้อยสิบสามแรงม้าถ้าตัวนั้นนะแต่ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าก็เพียงพอแล้วนะครับโดยปกติเครื่องยนต์ สองพัน กว่าเนี่ยเขาหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเองนะตัวนี้ให้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติสิบ speed อย่างที่บอกนะครับก็ขับสนุกขึ้นแล้วกันนะครับผมลองขับแล้วก็ถือว่าโอเคการเปลี่ยนเกียร์ก็ ไม่ไม่มันดู smooth ขึ้นอ่ะเพราะว่าช่วงเกียร์มัน มันถี่มันเยอะกว่านะครับ อ่าโอเคนะครับห้องเครื่องนะครับน็อตนะให้ดูน็อตฝากระโปรงหน่อยครับ นะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับนี่จุดนี้ที่จะแจ้งที่จะ บอกว่ารถคันนี้มีการเคลมสีหรือว่าถอดฝากระโปรงชิ้นงานต่างๆมาทำสีหรือเปล่านะครับเพราะในส่วนนี้มันจะดูได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าถอดหรือเคลมสีมาตรงนี้จะโดนคันออกไปนะครับ ฉะนั้นแล้วคันนี้เรียกได้ว่าเดิมนะครับสวยเดิมเป็น signature ของทางร้านอยู่แล้วนะฮะโอเคนะผมแจ้งค่าตัวไปแล้วนะครับคันนี้อยู่ที่ เก้าแสน เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมค่าตัวตอนเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับขออนุญาตปิดประตูนิดหนึ่งนะครับยางใหม่สี่เส้นนะเออฟิลให้ดูให้ดูหน่อยนะครับยางใหม่นะครับโยโกฮาม่ายางปี ปึ๊บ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 สองพันยี่สิบเห็นไหมครับยางใหม่เลยนะครับนี่เป็นไงล่ะ นะครับเรียกว่าหล่อมากนะครับใครที่หาอยู่นะคันนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะผมว่าเขาแต่งพอดีนะครับ book service อยู่ครบเลยนะครับอ่ ตามอันนี้เป็นเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด ก็ถือว่าโอเคครับ โมเดลปี สองพันสิบแปด เป็นตัว Minor Change ล่าสุดเลยนะครับ ตอนที่เหมือนตอนที่ Raptor เปิดตัวใหม่ๆพร้อมกันเลยนะครับเพราะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัวนี้มาพร้อมกันนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหารถ เอส ยู วี ขนาดที่ต้องบอกว่าเป็นอ่าเป็น เป็น พี พี วี แล้วกันนะครับ เป็น พี พี วี ที่หน้าตานะครับ เรื่องของสมรรถนะต่างๆของ Ford เองนะครับ ได้รับการยอมรับมาเป็นเขาเรียกว่าตัวนี้นะตัวถ้าถ้าเป็นกระบะก็จะเป็น ที หก เนี่ยหรือว่า EVEREST ตัวใหม่เนี่ย ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้นะครับราคาเหลืออยู่แค่ เก้าแสน กว่าบาท เอาง่ายๆว่า เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้รถรุ่นไหนนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีทุกรถจบทุกเงื่อนไขจริงๆนะครับ แจ้งอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของช่องทางการสื่อสารการติดตามนะครับ ผลงานหรือว่า เขาเรียกว่าเป็นคลังรถของเรานะครับ ถ้าในเรื่องของการรีวิวรถต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ช่องทาง YouTube นะครับที่ท่านได้รับชมอยู่หรือแฟนเพจนะครับมงคลรถมือรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับตรงนั้นก็จะมีในเรื่องของรถต่างๆที่เราเอาไปรีวิวไว้นะครับ แล้วก็นะครับฝากที่ใครที่หารถอยู่ว่ามีรถทั้งหมด สองร้อย กว่าคันของเรามันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ผมฝากแนะนำให้ไปคลิกดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม สามารถค้นชื่อรุ่นนะครับ หรือนะครับพิมพ์ยี่ห้อเข้าไปนะครับ จะมีรถทั้งหมดในคลังของเราอยู่ในนั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปแล้วนะครับ ฝากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็นเบอร์ ไลน์ ด้วยนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ใครที่อยากสอบถามเข้ามาให้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ